เล็ก ไอ้ตัวเล็กไปไหนนั่นฮะ ตัวน้อยๆ นี่นะ แบ ชื่อไอ้พาทอง ชื่อพาทองเด้อ คนตัวน้อยๆ ชื่อให้งามๆ เนี่ย หรูๆ เนี่ย ชื่อให้น้องพาทอง มันเกิดเดือนกุมภานะจ๊ะ จักสิชื่อจั่งใด ชื่อน้องพาทอง น้องพาทอง ทำอะไรลูกฮะ ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ ตัวเล็กๆ นี่ทำอะไรครับ นู่นแม่ให้กินข้าวโพดสับอยู่นู่น ให้มันกินข้าวโพดสับค่ะ กับยาภาษาน้ำนมแน่ พอเหาะ อันมีน้ำนมให้ลูกกินแน่ ลูกน้อยๆ นี่ พาทอง น้องพาทอง ไหนๆ ดูสิ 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 ไหนดูสิ พาทองเอ้ย พาทอง นั่น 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 เอ้ย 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 ไม่ให้มา ไอ้แม่มาแม่ กระโดดหาแม่แล้ว เอ้ย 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 กระโดดเก่งจังเลย เอ้ย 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 กระโดดเก่งจังเลย กระโดดเก่งจังเลย หาแม่เร็ว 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 ตัวเล็ก หาแม่เร็ว เร็ว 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 นี่แม่กินอยู่นู่นลูก นี่เร็ว เร็ว มาหาแม่เร็ว เร็ว นู่น แม่กินอยู่ อัน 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 พาทอง เออ โอ้ย ฮู้จักกัดใบไม้แล้วจ้า ดูสิ ตัวเล็กรู้จักกัดใบไม้แล้ว โอ้ย นั่น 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 เย้ เอ้ย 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 จะไปเลี้ยงทุ่งนาบ่ มื้อนี้บ่ เลี้ยงไสน้อ กินหญ้าแห้งจั่งใดน้อ มื้อนี้ พาแม่มันไป แม่มันไปกินอาหาร มา มาเร็ว เร็ว หาแม่เร็ว เร็ว เร็ว หาแม่เร็ว เร็ว เร็ว หาแม่เร็ว เออ กินไปลูก กินไป พอได้มีน้ำนมให้ลูกกินแน่ บ่เป็นหยัง เขาไป เดี๋ยวเขาก็กลับมาดอกลูก มาเร็ว พาทอง เร็ว พาทอง เออ พาทอง มาเร็ว พาทอง เร็ว หาแม่เร็ว เร็ว เร็ว ทางนี้ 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 นี่เร็ว ทางนี้เร็ว แบ เบ แล่นหนีจากแม่ไปเฉยเลย เบ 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 นู่นมันอยู่ใกล้ๆ นู่นจ้ะ อ่ะ เบ เบ หาแม่เร็ว หาแม่เร็ว เบ หาแม่เร็ว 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 เขากินเล็มดีคักเด้ เขากินกากอัน กินข้าวโพดสับ ซื้อมาบางก่อนเพิ่นสิออกลูกนี่แหละ ซื้อมาสามสี่ถุง <laughs> กินเพิ่นหมดถุงกว่าๆ ให้กินมื้อละหน่อย ให้เพิ่นกินเสริมแหน่ กินเสริมกับอันนั้น กินเสริมกับกินหญ้าแห้งเฟืองแห้งเลยจ้ะ ลูกเพิ่นไปเที่ยวเล่นลูกเพิ่น กินเสริมแหน่ พอมีน้ำนมให้ลูกกิน นู่นลูกอยู่นู่น มาลูกมา มา ไอ้ มาแล้ว มาแล้ว วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว ไอ้ รีบมาหาแม่แล้ว อย่าไป อย่าไป มาลูกมา อ้าย จะมาชนคนอีก ฮะ จะมาชนคนอีกนะ ตัวเล็กนี่ นั่น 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 เออ อย่าไป อย่าไป เออ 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 เบ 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 ลูกเอ้ย เบ มาเร็ว พาทองเร็ว คุณเร็วลูกเร็ว อย่าไปทุ่งนา อย่าไปหนทางเด้ รถเขาสิตำเอาลูก มาเร็ว มาทางนี้เร็ว เร็ว เร็วเร็ว ตัวเล็ก มาเร็ว รถมาแล้วนะ รถมาแล้ว เอ้ย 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 เอาแต่ดีดอดีดอง ดีดอดีดองมาแล้ว ว้าย ปุ่น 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 ดีดอดีดองมาเลย อย่า อยู่นี่แหละ ลูกมันไป เดี๋ยวมันก็มา นั่น อีหลามา เบ เบ ขึ้นมาลูก อาเบ เบ อีกนางงามเอ้ย แล่นซ้ายแล่นขวาอยู่เนาะ นางงามเอ้ย แล่นมานี่ มานี่ลูก มานี่เร็ว นี่แม่ถ่าอยู่นี่ มาเร็ว เอ้ย จะแม่นสำคัญมึง เพิ่นแล่นไปแล่นมา สิเอาไปไว้อยู่นำหมู่บ่ แล่นดีหลาย เอ้ย เอ้ย หยุด ห้อย สิแล่นอีหยังนักหนา นู่น อยู่นำแม่ นู่น แม่สิพากินหญ้ากินห้ำ ไป ไปหาแม่ เออ รักลูก รักลูก เออ รักลูกจ้า รักลูกจ้า อยู่กับแม่ มันสิแล่นไปหยัง จะแล่นวิ่งไปทำไม จะวิ่งไปทำไม เออ วิ่งไปทำไมเนี่ย แม่ก็รักอยู่เนี่ยนั่น เออ แม่รักอยู่ แต่หนูจะวิ่งไปทำไมลูก กินมิมมิมเลย กินนมเลย กินนมเลยดู โอ้ย ซ่างเพิ่นกินนม เพิ่นกินนม กินนมอยู่ เอา กินนม กินนมกินมิมเด้ย นั่งกินนมอยู่จ้ะ กินนมก็บ่ค่อยกินแลดอก ตัวแม่บ่ค่อยกินนมหลายคือตัวผู้ เย่ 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 เออ เออ อ่ะ รักกัน รักกัน เออ เลียให้ลูกจั่งซั้นตั๊ว อีหล่าอย่าแล่นหนีหนีจากแม่ตั๊ว ชอบแล่นหนีหนีจากแม่จั่งใดวะ น่ารักจังเลยนะตัวเล็กนะ น่ารักจังเลยนะตัวเล็กนะ ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เอฟซี เด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ย่ามาภูผาเด้อจ้า สวัสดีจ้า